สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมชื่อว่า Bed Wars นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับใครวะ <laughs> ดูตัวมัน โอ้โห ไอ้บล็อก ไอ้อะไรเนี่ย ไอ้หินแล้วก็มีฐานแทรกอยู่ข้างในหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีน้ำลายยืดด้วยนะครับ ไอ้แปร skin อะไรของนายฮะ โอ้โหจะบ้าบอคอแตกนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่สีแดงนะฮะ ใน Bed Wars นะครับ โอเคละเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมขออุดเตียงก่อนแล้วกัน ไม่มีใครอุดเลยเว้ยให้ตายเถอะ นะ โอเค ขึ้นไปแล้วก็อุดเลยครับ จังหวะนี้ไม่รีรอ รีรอเดี๋ยวเตียงพังไม่เอานะ โอเค เรียบร้อย มันฟาร์มอะไรกันจังเลยเว้ย ไปต่อไปกลางไม่ได้หรอนายฮะ เด็กก็ไม่มีให้ตายเถอะ โอเค ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ตอนนี้เราอยู่สีแดงนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ Bed Wars คิดถึงกันไหมครับ ก็ผมก็ไปเล่นแต่เซิร์ฟอื่นนะฮะในช่วงนี้นะ ก็เล่นกับคนอื่นนะฮะ เล่นแบบคนเดียวแบบนี้คิดถึงกันไหมครับเนี่ยจัดไปนะ ก็แบบยังไงล่ะ คนอื่นเขาชวนผมมานะครับ ผมก็ต้องรักษาน้ำใจนะฮะ โดยการไปเล่นกับเขานะครับ ผมก็โอ้ถ้าปฏิเสธมันก็จะแรงน้ำใจไปไหมนะฮะ แต่ก็ต้องหัดปฏิเสธนะครับ ในอนาคต เอาแล้วมึงทำอะไร บิดได้ก็ไม่บอก ให้ตายเถอะนาย โถ่เอ้ย บิดได้ก็ไม่บอก <laughs> บิดได้ก็ไม่บอก ให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถูกแป๊บ นายมึงให้กูออกไปเลย นายมึงให้ <laughs> เดินตกไอ้บ้า ไม่ยอมตายหรอกเว้ย ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปครับ ผมบอกเลยเก็บก่อนได้เปรียบนะ ไง โอเค ผมทำเกาะก่อนนะฮะ ก็อย่างที่ว่าแหละนะครับ ก็คนอื่นเขาชวนมานะฮะ ผมก็ต้องเล่นเพื่อรักษาน้ำใจเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแหละเนาะ นะ ก็ เล่นคนเดียวมันก็หนุกดีเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะ แต่ก็เล่นหลายคนบางครั้งมันก็สนุกนะครับ แต่นานๆทีครั้งอ่ะ สำหรับผมมันน่าจะโอเคกว่านะฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนาะ ไลน์ผมเอง <laughs> ไลน์ผมเข้า สงสัยงานเข้านะฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่เขาติดต่อมาเรื่องงานครับ ผมว่างานเข้าแน่ๆนะ คือมีแผนงานกับ บริษัทอยู่นะฮะ ช่วงนี้ก็เซ็นสัญญากันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแบบ ผมโคตรเซ็งเลย ถ้าเกิด เป็นรูปแบบโฆษณา รูปแบบเซ็นสัญญานะครับ คือผมโคตรจะเซ็งเลยนะฮะ รูปแบบนี้นะครับ คือพอเราได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย โอ้ย ยังกับเป็นทาสนะ ผมบอกเลยนะครับ ถึงว่าจะตกลงกันไว้ยังไงก็ตามนะฮะ ผมคิดว่านะ ยังกับเป็นทาสที่หลังผมคิดว่าผมไม่เอาดีกว่าว่ะ แต่ก็อ่ะ รอบนี้มันรอดๆแล้วไปครับ จะว่าไปเนี่ย โอเค สตีฟ มึงมานี่ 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 มานี่ โอ้ เหลือง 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 เอ้ย เหลืองมา เอือ โอ้โห เกือบปิวให้ตายเถอะ เอ้ย กลับ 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 เหลืองแม่งโหด แม่งโหด เหลืองแม่งโหด ให้ตายเถอะ โอเค แดงเราโหดครับ นั่นเนี่ย ส่งไลน์มาอีกรอบนึงแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> ผมต้องไปอ่านไว้เนี่ย เดี๋ยวเราเล่นเสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ ค่อยไปอ่าน เนาะ เพราะว่างานไม่ได้รีบเร่งอะไรนะฮะ โอเค เขียวเวนเขียวเวนอย่างนี้กันนะอย่างนี้กันโอ้ตีมันไม่โดนว่ะโคตรโอ้โคตรจะแหลกให้ตายเถอะโอ้ตีมันไม่โดนอ๋อนี่แหละปัญหาของผมคือตีมันไม่โดนครับ แต่ก่อนทำไมเล่นตีมันโดนอยู่วะทำไมช่วงนี้แบบ ไม่แต่ก่อนคือแบบยังไงนะมันไม่แหลกไงแต่ว่าตอนนี้มันแหลกไงให้ตายเถอะ คือแบบตีมันไม่โดนนะครับ คนอื่นก็น่าจะคิดแบบผมนะฮะ ให้ตายเถอะตีมันไม่โดนทำไงได้ ทำกรอบแป๊บ อันนี้ผมไม่ได้ตีโพยตีพายเอานะครับคือมันเป็นเรื่องจริงนะฮะเห็นได้จากหน้าจอผมเลยนะครับ คือตีมันไม่โดนทำไงได้ให้ตายเถอะ โอ้ดูเดี๋ยวมันจะบุกฐานผมอีกแล้ว บุกแต่ฐานกูเลยนะเดี๋ยวนะ อีหนูใจเย็นลูก อ๋อมันไม่ได้บุกฐานผมหรอตายเถอะผมนึกว่าบุกฐานนั่นไงน้ำเงินไปคนแรกเลย เฮ้ยรู้สึกว่าเขียวมันซ่าจังเว้ยตั้งแต่มันมาเก็บทองแล้วมาบุกฐานเราแล้วเนี่ย นั่นไงเหลืองค่ะไม่ใช่ทีมผมก็พอใจแล้วแต่แม่งเขียวฆ่ารัวๆว่ะครับให้ตายเถอะ เขียวมึงโหดไปไหมเดี๋ยวนะ มึงโหดไปไหมเขียว เขียวเวนเอ้ยโอ้โหดูมันฆ่าโคตรรัวครับ มาด้วยกันเหรอเดี๋ยวนะ มาด้วยกันเหรอต่อไปก็เป็นทีมผมสิครับที่ต้องแบบยอมจำนนนะฮะ ไอ้ปลาดูมันฆ่าสองทีมดูความโหดของมันความโหดที่มันโชว์ไอ้นั้นมันก็เดินตกให้ตายเถอะ ทีมกูมีคนเล่นเป็นสักคนป่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็จะบ้าบอคอแตกครับ <laughs> อีกคนเล่นเป็นปะเนี่ยไอ้นั้นไปเก็บทองมันก็ตกตายก็จะบ้าบอคอแตก เลือกทีมถูกป่าวะ <laughs> โอ้ย แม่งมาแล้วครับแม่งมาแล้วเห็นไหมแป๊บนึงนะ ขออาหารแป๊บ โอเค สตีฟเหรอ สตีฟเวนเอาธนูมาล่อมันนั่นแหละขามันขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดลำไงทีนี้ นี่ตายได้ motherfucker เดี๋ยวนี้ <laughs> ไปด่าเขาได้นะ มันยิงมายิงกลับไม่โกง ปาดไม่ให้เราไปกลางเลยกูชนะได้ไงเนี่ย ปาดปาดปาด <laughs> เขียวมันอยู่ทางไหนครับอันนั้นสีเหลืองอันนี้สีน้ำเงินปาดมันยึดกลางค่ะ ชนะได้ไงได้เพื่อนไม่ร่วมมือกันนะ ผมว่าก็ <laughs> ผมว่าน่าจะมีแพ้นะฮะบอกเลย มาทำไมล่ะมึงตกไปเลยนี่ หน้ามันจะโซเซตกลงไปเองวะครับจะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มจัมโบ้เลย นะฮะ โอ้อะไรว่ายิงไม่โดนมันโคตรเซ็งนะฮะในจุดๆนี้ เดี๋ยวผมขึ้นไปบนสะพานสูงๆนั่นก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ยิงมันจากบนนู้นจะเป็นอะไรที่แจ่มกว่านี้ไหม ไม่ใช่มันยิงผมตกก่อนนะให้ตายเถอะ บ้าบอคอแตกมาก โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็อ๋อมันอุดทางนี้ด้วยโอ้โหมึงจะเก่งไปไหนมึงรู้ทันนะอีหนูเอ้ย โอเคมันก็ไม่ได้ออกมาแล้วครับถ้าเกิดมันอุดตัวเองอย่างนั้น โอ้ยิงไม่โดนว่ะเป้งเอาไม่เป้งหัวด้วยให้ตายเถอะ ก็จะบ้าบอคอแตกนะฮะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ฝีมือ sniper ไปไหนหมดแล้วเอาเดี๋ยวมันไปฟันกันเองให้ตายเถอะ สตีฟแม่งก็บุกรัวๆอย่างนี้ครับ <laughs> มันขึ้นไม่ได้มันติดบล็อกให้ตายเถอะสตีฟ นายนี่มันกราก <laughs> นะโอเคฟาร์มมาแป๊บสีก้อนก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับ โอเคกูได้ยา strength นะโดนแน่บอกเลยถ้าเกิดมันเอายา strength แล้วก่อนเราก็ชิบหายนะครับ นี่ไงหนูตกไปอย่ามาซ่ากับพี่ โอ้ยถ้ามันได้ยา strength ก่อนเราก็ชิบหายนะครับ ชิบหายโคตรๆเลย นะ ปลาเหล็ก ผมพอจะทำของดีได้2อย่างครับก็คือเกาะเลวตันนะฮะ จัดไปเลย เกาะเลวตันแล้วก็เฮ้ยทำไม่ได้เหรอ โอ้โคตรเซ็งผมว่าจะทำไม่นั่นไง ยา speed ด้วยนะฮะผมอยากวิ่งเร็วไปฐานอื่นนะครับไปฟาร์มของไม่ใช่อะไร โอเค7ก้อนพอละเดี๋ยวผมไป แลก นี่ครับแลกยาโอเคเราต้องศรัทธาต่อไปนะฮะว่าเราจะชนะถึงแบบสถานการณ์มันไม่ให้ก็ตามนะครับ โอเคผมจะขึ้นไปทางนี้ได้ไหม ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะ ไม่ตายเถอะ ผมต้องไปฐานอื่นครับเพื่อไปฟาร์มทองแล้วก็จัดการในพวกเวรนั่นให้หมดนะฮะ โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยเอาไงดีวะ โอเคยอมเสียเงินทำนี่หน่อยแล้วกันครับ pickaxe นะฮะแล้วก็ที่ warp กลับฐานเลยแล้วกันเนาะโอเคเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะต้อง warp กลับฐานแบบเผื่อมันมาเป็น10นะฮะ ให้ตายเถอะพวกนั้น เอ้ยไม่มีใครกล้าออกจากฐานเลยเหรอโอ้ยนายมึงไม่ออกแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะล่ะ <laughs> ให้ตายเถอะนะครับ หรือว่ามันรอพวกนั้นมาแล้วก็แบบยิงพวกนั้นตกนะฮะให้พวกนั้นเสียของนะครับเสียทรัพยากร นะ ประมาณนั้นเปล่าวะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมไปกลางก่อนแล้วกันที่รู้ๆถ้าผมตายก็ทิ้งความหวังไว้ที่เพื่อนนะฮะ อือฮึ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเลยทีเดียวนะ โอเคสตีฟรู้สึกมันจะมาป่ะครับ จะเอาล่ะ โอเคอู้ล่วงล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 งโอเคได้อยู่ครับจัดว่าได้จัดว่าได้ผมบอกเลย โอเคฟาร์มมาโอ้ยโอ้โหไอเชียนี่แม่งโอ้โห เดี๋ยวนะมันโกงไปไหนตายไปซะได้ motherfucker bitch <laughs> กูด่าเดี๋ยวแม่งจริงมาจากไหนโอ้ข้างบนนู่นครับให้ตายเถอะ ไอ้ปลา กูจะตายเดี๋ยวนะ ไอ้ปลาดูมันไม่ให้เราออกจากฐานเลยครับ กูจะบ้าบอคอแตกนะฮะไอ้บ้านั่น เดี๋ยวนะกูขอฟาร์มหน่อยได้ไหมนาย อย่าเพิ่งฆ่ากูเลยค่ะ เวนเอ้ยเวนเอ้ยมันยิงไม่โดนหรอก นี่แม่งโหดแม่งโหดสัตว์รัสเซียโอ้โหมันมี2คนนะครับแล้วแม่งดาบเพชรไอ้ดาบเหล็ก2คนด้วยทีมกูบีดีอะไรบ้าง ไอ้เวนเอ้ยไม่ไปช่วยกัน เวน อะไรวะแม่งคุมกลางเลยวะครับ พี่มันเอ้ย อ๋อมันเอาวะ เนี่ยกูโดดหลบยังกับ The Matrix โอเค ฮึบอย่างนี้เอาตีมันไม่โดนเหรอเอ้า พอได้เสยไม่ตายเถอะ โอเค แม่งรู้สึกว่าไอ้นั่นก็จะไปฟาร์มนะฮะแล้วก็โอ้เราเสียเปรียบแล้วถ้าเกิดเราค่ายเวนนี่ไม่ได้ครับแบบยังไงล่ะคือดาบมันก็โหดกว่าเราแล้วไหมอะไรแบบนี้นะฮะ โดดยัง The Matrix ไหมล่ะนี่โอ้โหสตีฟเวนเอ้ยมันไป Ender Pearl ไปแล้วครับ ผมโคตรเซ็งให้ตายเถอะ เวน โอเคฆ่ามันโอ้โหกูมีหวังแล้ว กูมีหวังแล้วเพื่อนกูมีหวังแล้วค่ะกูไปกลางแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีคนมาครับ อ่ะแล้วผมจะไปได้ไงวะมึงต่อยังอะไรแบบนี้เนี่ย <laughs> ไม่ตายเถอะแต่เพื่อนเราก็ทำเป็นโหดนะฮะแบบมึงมาฐานใช่ไหมกู เอามือทุบนะฮะ <laughs> ทำเป็นโหดนะครับบอกเลยเพื่อนเราทำเป็นโหดเพื่อนเราไม่ได้โหดนะบอกเลย โหนั่นกำลังต่อครับ มันได้เกาะแล้วแต่ว่ามีไอ้ที่มันฆ่าผมมันตายไปผมคิดว่าผมน่าจะอุ่นใจได้เยอะแหละนะ โอเคอุ้ยตก โอ้ทางนี้ต่อไปไม่ได้ไปทางไหนล่ะ ข้างบนสิครับรออะไรขุด เลย ไปตุ๋ยมันได้ปะอยู่ข้างบนปะ อ๋อมันตายแล้วครับมันตายแล้วผมเพิ่งเห็นชื่อมันขึ้นนะฮะอู้ทองตรงกลางกูโลภมากกูโลภกูโลภกูโลภลงเงยทีนี้โอ้โหทองเป็นล้านทองเป็นล้านทองมีเป็นร้อยเป็นล้านนะฮะ ให้ตายเถอะทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะซาร่าฮะ ผมได้กลับฐานไปนะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มโบ๊ะเลยนะครับแต่ว่าสตีฟแม่งกวนตีนนะฮะไอ้สลัดเอ้ยจะ ทองโคตรเยอะนะเมื่อกี้ถ้าเกิดได้มาเนี่ย จะหาให้ดู <laughs> โอ้ย ผมนี่ปวดหัวเลยครับสตีฟมึงมา มึงมาสิมึงมาสิมึงมามึงมาทำไมมาทำไมกู double kill เลยไหมล่ะโอ้ยผมเล่นโอ้โห โคตรจะโมโหด้วยนะฮะ double kill ไปเลยไหม เอ๊ะทำไมมัน lag ครับ ที่จริงมันไม่ lag นี่ตบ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 ลุดตบลุดตบตบด้วยมือเปล่าตบด้วยมือเปล่าตบด้วยมือเปล่าตายตายตาย มือเปล่าก็ซ่าได้มือเปล่าก็ซ่าได้เฮ้ยทำไมอ๋อมัน lag คนเดียวโอเคตายไปซะหนูด้วยมือเปล่า <laughs> ตายด้วยมือเปล่านี่โคตรน่าอนาถนะฮะแบบยังไงล่ะ โอ้ยแบบ <laughs> ล้อยันลูกบวช <laughs> นะครับ บอกเลย รอได้ยันลูกบวชนะครับโอเคกูกลับแป๊บทองเยอะชิบหายเลยเว้ย โอเคอยู่ทำไมล่ะครับอับอายเขา มันจะมาทุบผมตกแล้วกูกลับแป๊บเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าฉันมาเราจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับฐานแล้วกูกลับฐานกูกลับฐานกูกลับถึงฐานเย้ โอเคของผมปลอดภัยเพื่อนเพื่อนนายเราต้องร่วมกายร่วมใจนะโอเค ฮึบนี่มือเปล่ากูสาได้มือเปล่ากูสาได้กูบอกเลยกูบอกเลยสตีฟกูบอกเลยนี่นี่นี่เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยเวรเลยเดี๋ยวนะ โอเคโอ้โหแล้วผมเกือบตายให้ตายเถอะเดี๋ยวนะ โอเคโอเคโอเคทิ้งของไปโดดฆ่าตัวตายรีเลือดแบบไอ้ปลาโอเคไปเลยเอาเดี๋ยวโอ้ยังไม่โดดตายเลยครับโดดตกบล็อก <laughs> โดดตกบล็อกมันมาเกิน1บล็อกนะฮะตายเลย ปลาเดี๋ยวนะ ก็จะปลาบรอคอแตกนะฮะ ขอทอง1ก้อนนะนายเราขอขึ้นไปเก็บไปแอปนะเจ๊ ถ้าผมได้ธนูเลเวลตันนะจะยิงมันตกให้หมดเลย <laughs> ตอนนี้มันหัวร้อนนะครับแบบยังไงล่ะแต่ก่อนมันมีของเยอะใช่ไหมแล้วคราวนี้มันโดนเพื่อนเราฆ่านะฮะแบบ แบบกูเสียใจอะไรแบบนี้กูบุกเลยแล้วกัน <laughs> กูไม่ฟาร์มแม่งแล้วอะไรแบบนี้นะครับบางครั้งผมก็อาจจะหยาบคายไปนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ จัดไปจัดไป โอเคเราพอจะมีหวังแล้วครับตั้งแต่ไอ้พวกนั้นตายแบบ double triple นะฮะผมบอกเลย นี่ <laughs> มึงแพ้กูแน่อะไรแบบนี้ ผมบอกเลย มันแพ้เราเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นครับแต่ก่อนมันดักกลางอะไรเงี้ยมันคุมกลางครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันบ้าบอนะครับเป็นบ้าบอคอแตกอะไรของมันนะฮะแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ มันยังไงล่ะครับผมรู้สึกว่าทีมเราทีมเวิร์กกว่าเปล่าเดี๋ยวเราก็ชนะเองแหละเฮ้ยมัน lag จังแพ้เพราะ lag นี่แหละกูโทษเลยโทษความ lag นะฮะ ให้ตายเถอะเราไม่ดีโทษปีโทษกอง <laughs> บอกเลยผมโทษกีตาร์ครับผม <laughs> เกี่ยวอะไรกับกีตาร์วะให้ตายเถอะ โอเคธนู เยี่ยมนายหัดยิงใช่ไหม ดีดีดีทำดีมีรางวัลลูก ดีดีหัดยิงไว้หัดยิงไว้เดี๋ยวไปยิงพวกเวนนั่น โอเคเดี๋ยวผมทำบล็อกก่อนแล้วกันเมื่อกี้กดไอ้นั่นกดไม่ได้โคตรเซ็ง โอเคอาหารแล้วก็ขอดาบมาฟาดหน้าพวกสารเลวนั่นหน่อยครับ มันจะบุกสถานเราผมโคตรเซ็งเลยนะ เก็บยา speed สักขวดแล้วกันนะให้แบบชีวิตสดใสนะครับ โอเคเพื่อนเราไม่ใครไปกลางเลยหรอวะตายเถอะพวก มันบอกว่ากูอยากไปอยู่แต่กลัวฐานพังอะไรแบบนี้ <laughs> ประมาณนั้นก็ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคกูมีธนูแล้วกูยิงไส้แตกหมดนะบอกเลยนะครับ ไส้แตกหมดนะผมบอกเลย คิวบายสีแดงเราสีแดงนี่ว่ะโอ้โหจัมโบ้เลยครับจัมโบ้เอาสี <laughs> เอาสีแดงเฮ้ยทีมเราตกใจขอโทษทีพอดี ปืนมันรั่นปืนมันรั่นปืนมันรั่นเฮ้ยมานี่หน่อยคิดว่าจะตบพี่เข้างั้นเหรอมือเปล่าอีหนูเห็นมาซ่ากับพี่เลยดีกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะลูก รู้สึกว่าสีเหลืองไม่ใครไปใช่ไหมครับ เล็งแล้วก็เหนียวไก่เลยแล้วกันเหนียวไก่ เหนียวไก่เหนียวไก่ <laughs> เหนียวไก่ทีนี่มีปิวผมบอกเลยกูยึดกลางบ้างแหละมึงเอ้ยสตีฟกูยึดกลางกูยึดกลางบ้างนี่เป็นไงฮะ ฟันคราได้ครั้งเดียวเท่านั้นลูก นี่เป้งหนึ่งดอกตกไปอย่ามาซ่ากับทีมพี่ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใหญ่นะไอ้หนูกูยึดกลางคืนบ้างล่ะมึงเอ้ยคราวนี้ ถึงเวลายึดกลางคืนนะครับ บอกเลยทำอะไรไว้ กรรมตามสนองแน่นอนตอนนั้นมันยึดกลางใช่ไหมตอนนี้เรายึดคืนครับป้าตอนนั้นผมนึกว่าจะแพ้นะผมด่าแหลกแหกค่ายเลย <laughs> ผมอารมณ์เสียมากครับแต่ว่าตอนนี้ดูสิครับ เอาสีเขียวเอาเดี๋ยวมันเหลือคนเดียวเหรอ เพิ่งรู้ ให้ตายเถอะ ผมดูว่ามันเหลือเยอะกว่านี้นะกูโอ้ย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  ให้ตายเถอะครับมันออกจากเกมเหรอโอ้มันโอ้แสดงว่ามันไม่สามัคคีครับนี่แหละครับความพ่ายแพ้คือการไม่สามัคคีเลยนะฮะแล้วตอนนี้มันก็ทำเป็นแลกต่อโหดนะครับก่อโหดรบเป็นอะไร ก่อโหดรบจะทำไมก่อโหดรบทำไมล่ะก่อโหดรบทำไม ก่อโหดแล้วทำไมฮะก่อโหดแล้วทำไมนายก่อโหดแล้วมันช่วยอะไร ช่วยอะไรปะล่ะ ผมยิงแหลกนะผมบอกเลย ก่อโหดแล้วช่วยอะไรนายมีคนเดียวแล้วอย่าซ่าบุกเลยสิเพื่อนเราทำอะไรอยู่วะ ให้ตายเถอะ โอ้โหของมันเยอะครับ โอ้แอบอะไรล่ะนายแอบอะไรล่ะหือหือหือ หือผมยิงลูกแบบนี้ <laughs> ตายเรียบร้อย <laughs> กูฆ่าแหลกแหกคาย กินหมูหวานเลยทีนี้เงยผมนี่แบบอร่อยเลยนะครับ ครับพวกนี้บอกเลยจัมโบจัมเบไหม <laughs> คุณจัมโบนะฮะผมบอกเลย นี่ ไม่ต้องออกมานะไอ้พวกเวน นะครับอยู่ข้างล่างนั้นเลยไม่ต้องออกมานะนาย เคลียร์เองเดี๋ยวคนเดียวโคตรทำเป็นเก่งกับเขา นะฮะ ไม่ทำเป็นเก่งนะครับ มึงจะออกมาทำไมออกมาทำไมออกมาทำไมไม่ให้ออกไม่ให้ออกพี่ไม่ให้ออกลูก พี่ไม่ออกโอ้ชนะได้ไงเนี่ยโอ้โหเป็นไปได้จังใดเป็นไปได้จังใด อ้าวแม่งไปไหนแล้วครับ โอ้อยู่บนนู้นได้ไงเดี๋ยวนะลงมาหาพ่อสิลูกแม่งแหลกเลย แม่งแหลกครับ ให้ตายเถอะผมอยากใช้มือเปล่าตบหน้ามันให้ตายมันสารเลวมากมือเปล่าตบมือเปล่าตบไม่มันตายมือเปล่าตบไม่มันตายนี่ <laughs> โอเคครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะโอ้โหอะไรวะที่แรกผมนึกว่าผมจะแพ้แล้วนะแต่ทีมมันไม่สามัคคีกันเองครับมันทั้งแบบโดนเรายิงตกไงแต่ก่อนของมันโคตรแพงนะก็คือแบบดาบเพชรธนูอะไรแบบนี้ไงแบบมันวิ่งมาบุกฐานเราไงครับแล้วคราวนี้มันโดนเพื่อนผมฆ่านะฮะของโหดๆมัน จบเลยนะครับ สงสัยมันหัวร้อนแล้วมันออกเกมนะฮะ คราวนี้ทีมไม่สามัคคีครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความพ่ายแพ้สิครับนะเป็นอะไรที่แจ่มมากนะฮะ หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรด้วยนะครับ โอเคครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ <laughs> เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ